สวัสดีค่ะ Mabuhay everyone. สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่เพชรรอบดึกนะคะ เอ่อจบลงแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe นะคะ ก็ต้องใช้คำว่า โอเค ต้องยอมรับนะคะ กับการตัดสินเอ่อตัดสินเอ่อรอบนี้ก็ก็ก็โอเค สวัสดีทุกท่านนะคะ Say hi to everyone ค่ะ บอกตรงๆนะคะว่ายัง move on ไม่ได้แต่ว่าก็คือไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่าก็ก็ก็ต้องเอ่อในเมื่อผลการตัดสินมันเป็นแบบนี้เราก็ต้อง respect นะคะ เราก็ต้องโอเค ไม่ไม่ไม่มงก็คือไม่มงนะ ก็ต้องยอมรับ สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะแม่ใช่ เออตอบคำถามดีสุดจริงค่ะ อันนี้ยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นตอนห้าคนหรือว่าตอนสามคนก็ก็ตอบคำถามดีสุด จริง ๆ มีสติสุด ความสายตรงสายตาความมั่นใจนิโคลีนแบบมั่นมากแบบมั่นแบบรอคำตอบเลย พี่เพชรแทบไม่ดูบนเวทีเลยนะคะ พี่เพชรดูบนจอใหญ่ พี่เพชรเพื่อจะดูสายตาเขาดูอ่า so acting เขาดูว่าเขา so ตอบได้แบบมั่นใจแค่ไหน แล้วก็ทุกแมตช์ที่เห็นเขาตอบอะโอ้โหพี่เพชรแบบเป็นคนเดียวที่แบบเห็นคำตอบแล้วแบบคือขนลุกอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าน้องแอนนาได้ก็ก็ไม่เป็นไร เพราะเพราะว่านิโคก็คงทำดีที่สุดในบริบทของนิโคแล้วนะคะ แล้วก็ so I think because story ของนิโคกับ story ของแอนนาเสือเนี่ยมันก็ so so เป็น story ที่ดีทั้งคู่แอนนาเสือเขาก็ so support แบบเด็กที่มีฐานะยากจนหรือว่าการศึกษาอะไรเงี้ยเนาะแอนนาเขาก็จะเป็นคนที่ชูโรงเรื่องของการศึกษา เพราะเขามองว่าการศึกษามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็น story ที่จับใจจู แล้วก็ต้องยอมรับว่านางแบบนาง new begin นะ อันนี้พี่เพชรในมุมมองของพี่เพชรนะคะน้องแอนนาเสือก็ต้องยอมรับว่านางเป็น new begin จริงๆนะก็คือใหม่สดแล้วก็ story she โอเค แล้วก็ she ก็สมควรที่จะได้รับมันในวันนี้นะคะ ส่วนนิโคลีนก็เป็นมีสปิริตที่ดีมากๆ เชื่อไหมว่าตอนจับมืออ่ะพี่เพชรแบบเตรียมกรี๊ดแล้วนะ เตรียมแบบยังไง พี เค ก็ต้อง so เอ่อเลขสิบหกแน่นอนอะไรเงี้ย แต่พอเป็นสิบเก้าใช่ปะพอคุณ พี เค ประกาศ สิบเก้า ว้าวเราก็แบบคือพูดไม่ออกปิดหน้าตัวเองอย่างนี้แหละปิดหน้าเพื่อรอลุ้นนะตอนแรกก็แบบ พอ พี เค speak เอ่อ speak out about Miss Universe Thailand twenty twenty-two is Is เอ็ม ยู ที สิบเก้า เท่านั้นแหละ พี่เพชรกับพี่พลหันมานามองหน้ากัน จบแล้ว จบแล้วจริงๆ แล้วก็โซ โซยอมรับ นั่งอึ้งอยู่ตรงเก้าอี้เชื่อปะไม่ไม่ไม่ทำไม่พูดอะไรเลยสองนาทีก็มองหน้ากับพี่พลว่า เป็นไปได้ยังไงวะพลอะไรเงี้ยเขาใจความหมายไหมพลเป็นได้ยังไงอะไรเงี้ย อันนี้เราพูดแบบไม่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 ได้บูลลี่นะคะ แล้วก็น้องแอนนาเสือเขาก็โอเค พี่เพชรขอพูดตรงนี้ คือการตอบคำถามแอนนาเสือกับอายกันเนี่ยโซคล้ายๆกันเลย โซคล้ายๆกันเลย แต่อายกันต้องยอมรับว่าเขาเขาเดินดีมาก performance เขาคือ number one ของคืนนี้ แล้วก็พี่เพชรมองว่าถ้าแอนนาเสือตอบประมาณนี้ แล้วก็อายกันก็ตอบประมาณนี้ ทุกคนก็อยากเห็นอายกันในเวที เอ็ม ยู อ่ะทำไมไม่ให้อายกันอ่ะ คือเข้าใจความหมายไหมแต่สุดท้ายก็เป็นน้องแอนนาเสือก็โอเค respect ยอมรับนะคะ แล้วมันก็จะโซ เนาะก็โอเค สวัสดีห้าร้อยท่านด้วยนะคะ ก็ต้องยอมรับนะ คือ sad นะ sad มากเลย แต่ว่าทำยังไงได้เนอะมันไม่มงก็คือไม่มงอ่ะทุกคนก็แบบ เชื่อป้าตอนแรกนัดเพื่อนไว้นะว่าจะไปเที่ยว แต่ว่าพอพอไม่มีไม่มีอารมณ์เลยอ่ะ ก็คือ พอรู้ว่านิโคลินไม่ได้ก็คือไม่อ่ะ ไม่อยากไปไหนเลยอะไรเงี้ยคราวหลังอย่าเชียร์นะคะ ก็เชียร์เหมือนเดิมค่ะ โซคายกันจริงๆ อึ้งเพราะอะไรรู้ไหมชุดราตรีก็ปัง ชุดว่ายน้ำก็ปัง การจิกกล้องของนิโคลีนน่ะ ก็คือปังทุกแมตช์เลยอ่ะ ไม่มีบทไม่มีอะไรเลยที่นิโคลีนพร่องอ่ะ เดินออกมาปุ๊บกล้องแรกก็จิกตาแตกแล้วอ่ะ เข้าใจไหมแล้วชุดเครื่องเพชรของโมโมวาดอ่ะ โอ้โหนิโคลีนคือแบบ เป็นคนเดียวที่ใส่ชุดเครื่องเพชรแล้วแบบเด่นสวยมากอะไรเงี้ย แล้วพี่เพชรก็มีความรู้สึกว่ายังไงก็มงรอบรอบยี่สิบเอารอบยี่สิบก่อนเข้าอยู่แล้วชัวร์สิบห้าเข้าอยู่แล้วชัวร์สิบยังไงก็คิดว่าเข้าอยู่แล้วชัวร์ๆจนตัดมาที่ห้าก็คิดว่ายังไงก็ต้อง top three ก็ได้ top three จริงๆ แต่พี่เพชรก็เคาะถูกหมดนะคะนิโคลีนเอ่อโซไอการ and โซเอ่อโอปอ and โซแอนนาสืออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายโอปอต้องตกไป โอปอตกแน่นอนเพราะว่าด้วยความที่น้องยังเด็กมากๆ แล้วก็ผลงานน้องยังไม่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 เลิศสุดเท่าไหร่ ถ้าถามหาคนเลิศสุดสามคนก็ต้องให้อายกันเขาก่อนเลยแหละเพราะว่า performance เขาดีมากอายกันแต่ละรอบคือจึ้งคือจิกคือเก๋มากนะพี่เพชรก็ move on นะคะ พี่เพชรก็อยากให้ทุกคน move on ด้วย แล้วก็เราก็เชียร์แอนนากันให้แอนนาเนี่ยปังปุริเย่แล้วก็ให้น้องแอนนาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของ เอ็ม ยู นะคะของของ เอ็ม ยู ที ประเทศไทยเพื่อไปประกวด เอ็ม ยู ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เอ่อ so สำหรับนิโคลีพี่เพชรก็จะ support ต่อไปไม่ว่าน้องจะทำงานอะไรในวงการบันเทิงอะไรก็ก็จะก็จะก็จะยืนยันเพราะชอบน้องว่าเอ่อ สองคนนี้มี inspire ให้กับ ผู้หญิงไทย แอล จี บี ที ไทย กระเทยไทย หัวโปกไทยแบบคนละรูปแบบ แอนนาเสือเนี่ยเป็นตัวแทนของของผู้หญิงที่สอนให้ทุกคนรู้จักสู้ สอนให้คนทุกคนรู้ว่าโอกาสมันจะมีมาแน่นอนถ้าเราไขว่คว้ามัน แล้วก็สอนให้ให้ทุกคนรู้ว่าการศึกษาเป็นเรื่องที่ดี ถ้าถ้าคุณเกิดมาลำบากยากจนไม่เท่าเทียมหรือไม่ได้ร่ำรวยเท่าคนอื่นเนี่ยถ้าคุณมีความพยายามหรือถ้าคุณมีการศึกษาที่ดี คุณได้สู้ คุณจะรู้ว่าการการมีศึกษาที่ดีอ่ะมันจะทำให้ทุกคนต่อยอด จนมองข้ามความจนของคุณไปได้เหมือนที่น้องบอกนะครับ ว่าน้องเกิดมาจากโคลนตม น้องเกิดมาจากเอ่อใต้น้ำแต่วันหนึ่งน้องก็สามารถเป็นดอกบัวที่สวยงามได้ เมื่อชูขึ้นมาอยู่เหนือน้ำแล้ว ก็คือเป็นคำตอบที่จับใจจูอีกหนึ่งคำตอบจริง ๆ ก็ต้องก็ต้องให้เขาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทำดีที่สุดแล้ว yes ทำดีที่สุดแล้ว นะคะ แล้วก็วันนี้พี่เพชรขอบคุณทุกคนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทุกสื่อทุกช่องทางทุกเพจนะคะ วันนี้พี่เพชรกล้าพูดว่าพี่เพชรคือ number one จริงๆของงานนี้ พี่เพชรขโมยซีน แล้วก็พี่เพชรมีไม่ไม่คาดคิดว่าตัวเองจะมีคนให้ความสนใจเยอะมากขนาดนี้ไม่งั้นพี่เพชรก็จะเตรียมตัวไปดีกว่านี้ วันนี้พี่เพชรเตรียมตัวไปไม่ดีพี่เพชรพูดเลย ชุดก็ธรรมดามาก เอ่อ เสื้อผ้าหน้าผมก็ไม่ได้เก๋อะไรเลย คือธรรมดามาก วันนี้พี่เพชรธรรมดามากๆ แล้วก็ เอ่อ คือตั้งแต่เดินเข้างานอะตั้งแต่ออกจากลิฟต์พี่เพชรโดนตั้งแต่ในลิฟต์นะครับพูดตรงๆ คือ วันนี้พี่เพชรยอมรับตัวเองว่าโอ้กูดังมากขนาดนี้ คนอยากจะเจอกูเยอะขนาดนี้เลยเหรอทำไมทุกคนน่ารักกับเราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ happy มาก ขอบคุณทุกคนจริงๆ and ออกจากลิฟต์ปุ๊บยังไม่ทันเข้างานเลย ทุกคนเข้ามาลุมพี่เพชรแล้วว่าถ่ายรูปเออสัมภาษณ์ แล้วก็ปาปารัสซี่เยอะมากจริง ๆ ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะคะแล้วก็พี่เพชร happy มากวันนี้ถ่ายรูปเกือบ โหเกินร้อยอะเกินร้อยคนแล้วก็ ขอบคุณจริง ๆ ที่ที่ที่แบบอยากเจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่แบบน่ารักและหลายคนที่ถ่ายรูปกับเพชรเสร็จปุ๊บจะพูดเลยตัวจริงนางสวยนี่หว่า ตัวจริงนางตัวเล็กทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเพราะทุกคนเห็นเราในกล้องทุกคนบอกว่าเราเนี่ยตัวใหญ่เป็นกระเทยควายอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่เราได้ยินทุกคนพูดอะอุ้ยตัวจริงแกน่ารักจังเลยตัวจริงแก friendly จังเลย ตัวจริงแกสวยนะ หรือว่าตัวจริงแกคมนะ ผิวแกผิวดำๆของแกมัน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 พอเจอแสงไฟใน hall แล้วมันมันโอเคเลยอุ้ยขอบคุณทุกคนจริง ๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครดูพี่เพชรอยู่ย้อนหลังก็ฝากส่งรูปฝากแท็กรูปให้พี่เพชรด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณจริง ๆ กับทุกๆเพจเลย ไม่ว่าจะเป็นแอนนาทีวีพูนะคะ โซน้องพุดเดิ้ลนะคะ น้องเมย่านะคะ แล้วก็เพจจกจกนางงาม เพจพูดได้ไหมพี่จี้นะคะ แล้วก็อีกเพจนางงามสเตชัน เพจอ่าโบบี้จากนักข่าวสู่นางงามคือทุกเพจแบบ น่ารักมากๆขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับบางคนที่อยู่ในกลุ่มจอกๆแล้วก็เอาขนมมาให้พี่เพชรเอาบักกะลองมาให้พี่เพชรนะคะแล้วก็บอกว่าพี่เพชรหนูติดตามพี่เพชรจากในกลุ่มจอกๆนะชอบมากๆเลยก็ก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณจริงๆนะคะวันนี้ so happy มากแล้วก็ เอ่อไม่รู้จะพูดคำไหนเอาเป็นว่า ใช่ซีนใหญ่แล้วก็ตอนอยู่ในฮอลล์อ่ะตอนที่พี่เพชรลุกขึ้นแบบ bye bye ทุกคนในฮอลล์อ่ะแล้วทุกคนเรียกชื่อพี่เพชรอ่ะเพชรปะปะลาหน้าเป๊ะแบบ cheer up ให้เพชรลุกขึ้นอ่ะเพชรแบบโอ้โหแล้วแบบมัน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 ไม่ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะปังขนาดนี้เลยคิดว่าตัวเองแบบไม่ได้อยู่ในวงการแล้วด้วยซ้ำคิดว่าตัวเองแบบฉันไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลมาหลายปีแล้วแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้รับความสนใจเอ่อขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาเขาก็เรียกเราพี่เพชรปะปะลาหน้าเป๊ะอะไรเงี้ยแล้วน้องๆก็พูดพี่เพชรยืนหน่อยทักทายแฟนคลับอยู่แล้วพี่พอพี่เพชรยืนหันไปแบบ bye bye ทุกคนแล้วก็ได้ยินเสียงกรี๊ดแบบลั่นฮอมาขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะมันเป็น feeling ที่แบบเออกลับมาแล้วความปังของฉันความที่ฉันเคยแบบ ชื่อเสียงของฉันคนคนอาจจะมองฉันแบบภาพลักษณ์ไม่ดีมันนั่นนู่นนี่ blah blah แต่พอเขาเจอตัวจริงอย่างน้อยพี่เพชรก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนคนสองร้อยคนให้ให้มองเราในในแง่ที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายคนก็คาดหวังจะเห็นความแรงจากพี่เพชรจะเห็นความแบบนางต้องแรดนี่ทำไมนางไม่แรดทำไมนางไม่ตะโกนแหกปากเสียงดังทำไมนางไม่กรี๊ดโวยวายเชียร์นิโคลินคือเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นคือตัวจริงเราไม่ได้เป็นแบบนั้นขอโทษที่คาดหวังเราว่าจะเห็นเราในมุมมองการแบบแรดกะหรี่ตะโกนเสียงดังอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะขอโทษด้วยถ้าเกิดทำให้แฟนคลับที่แบบชอบในความแรงของเราผิดหวังอะไรเงี้ยพี่เพชรก็ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าถ้าพี่เพชรไม่รู้จักใครพี่เพชรก็จะไม่พูดพี่เพชรจะเป็นไม่ไม่ค่อยกล้าอย่างเงี้ย จะเห็นว่าพี่เพชรจะวิ่งหนีสื่ออยู่หลายสื่อมากเพราะว่าขอบแล้วก็เกรงใจคุณพลด้วยเพราะว่าคุณพลอ่ะเขาแบบ คอยเดินตามเราตลอดเลยเนาะเกรงใจพลแล้วก็บางทีพลก็แบบเขาไม่ได้ชอบไงพี่พลเขาเป็นคนที่แบบคีปความเป็นส่วนตัวแล้วเวลาเขาเดินกับเราคนก็ถ่ายเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเออแต่น้องก็น่ารักมากๆนะขอบคุณคุณพลด้วยนะคะอีกหนึ่งครั้งที่แบบโซ เอ่อคุณพลอยู่ไหมอ่ะ คุณพลอยู่ไหมอ่ะ ขอบคุณพลด้วยนะพลอยู่ไหมอ่ะ มักกะลองอร่อยมากค่ะพลอยู่ไหมอ่ะ ก็ขอบคุณพลด้วยนะที่แบบส่งเออไม่ใช่ส่งขอบคุณพลด้วยที่แบบเออยอมแบบสละเวลาพาพี่เพชรมาแล้วก็มานั่งเออ ต้องมาคอยยืนรอพี่เพชรอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณที่วิ่งหนีสื่อไม่ได้หยิ่งนะคะหลายคนตีความว่าการที่ฉันวิ่งหนีสื่อคือดิฉันหยิ่งแต่ดิฉันไม่ได้คิดว่าตัวเองจะดังขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้รับความสนใจมากอะไรขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆเข้าใจความรู้สึกของคนที่เขาเป็นเน็ตไอดอลดังๆแล้วว่าเวลาเขาดังเนี่ยเขาต้องรับมือยังไงอย่างเงี้ยเอาเป็นว่ารอบนี้พี่เพชรอาจจะเตรียมตัวไม่ดีนะคะรอบหน้าเนี่ยพี่เพชรสัญญาว่าถ้าได้ออกงานแบบนี้อีกก็จะเตรียมตัวให้ดีให้สมกับที่ทุกคนรอคอยอะไรอย่างเงี้ย พี่พลดีกับพี่เพชรมากๆจริงๆใช่แล้วพี่พลเขาเป็นคนที่ไม่มีความอดทนกับกับอะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่เขาก็ต้องมาอดทนกับเราก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะ feel เหมือนไลฟ์สดหลังหลังหลังลงจากเวทีขอบคุณค่ะ นะ ดังเรื่องอะไร ดังเรื่องอะไร ดังทำไม ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราดังเรื่องอะไร แต่ว่าเราดังมากๆอะค่ะ ไม่ว่าจะดังเรื่องอะไรก็ตามแต่สุดท้ายมันเกิดผลดีกับพี่เพชร เพราะว่าวันนี้มันทำให้พี่เพชรเห็นว่าคนไม่ได้เกลียดเรา ถ้าคนเกลียดเราเขาจะไม่เข้ามาใกล้เราเลยอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เพชรเห็นว่าทุกคนแบบน่ารักกับเรา เราเราก็ยกมือไหว้ทุกคนขอบคุณทุกคนจริง ๆ มันทำให้เพชรเพชรรู้ว่าจริง ๆ แล้วในกลุ่มคนอาจจะเกลียดเราด่าเรา แต่ว่าในชีวิตจริงคนรักเราเยอะมากมันทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากๆเลยอะค่ะ บางกลุ่มโอ้โหด่าเราสาปเราบูลลี่เรา เอารูปเราไปใช้ในทางที่ไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ว่าในหน้างานจริงๆ ทุกคนรักเรามากๆ ทุกคนรอที่จะเจอเราอะไรเงี้ยจากเพจบางเพจคนดูแค่พันเดียว พอเอากล้องมาจิ้มใส่เราคนดูสามพันหกอย่างเงี้ย ช่องบางช่องคนดูแค่หลักสองร้อยพอเอากล้องมาจิ้มใส่เราคนดู up ไปเป็นพันอย่างเงี้ยซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าศักยภาพความความ popular ของเราอ่ะมัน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 ไม่มีวันตายจริง ๆ แล้วก็ เออ ถ้าให้ถามว่าชอบใครมากๆวันนี้โอ้โหแอนชิลี speech ตอนที่เขาแบบ speech ตอนที่เขาลาตำแหน่งคือที่หนึ่งนะแอนชิลีสวยมาก ไม่ผิดหวังเลยที่ชอบนางปีที่แล้ว มาริยาสวยมากๆ น่ารักมากๆ โดดเด่นมากๆ นาตาลีกิโบวาสวยมากอแมนดาสวยมาก น้ำตาลก็โอเคนะ แต่ก็ไม่ใช่ taste เราไงเข้าใจความหมายไหมแต่น้ำตาลเขาก็เขาก็ดูแพงในรูปแบบของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ เจอแม่บุ๋มปนัดดาอีกรอบหนึ่งวันนี้นะคะ ก็ happy เอ่อเจอคุณนัทนิสามณีนะคะ เจอคุณเอแคลร์นะคะ เจอคุณเอ่อ โอ้เจอเยอะมาก แต่ว่าเราไม่ได้คุยกันนะคะ แล้วก็เจอซูเปอร์สตาร์หลายคน เจอเน็ตไอดอลหลายคนมากๆก็แต่พี่เพชรไม่ได้เป็นคนที่วิ่งไปหาใครนะ แต่ก็แต่ก็เห็นเขาอะไรก็ทุกคนน่ารักมากๆค่ะ แล้ววันนี้พี่เพชรกล้าพูดเลยว่าพี่เพชรปังที่สุดในงาน พี่เพชรขโมยซีนทุกคนแบบแบบที่สุดแล้วจริงๆ กล้าพูดตรงนี้แบบไม่อายเลยนะคะ แล้วก็ในในความมั่นหน้าก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ support กัน วันนี้ใครเจอพี่เพชรบ้างคอมเมนต์หน่อยได้ไหมคะ พี่พลขับรถ แบบพี่นัทสะบัดแปรงอ๋อเหรอคะ พี่พลก็เพิ่งซื้อเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสองสามเดือนเขาก็ได้พอเช่แล้วเขาเขาสั่งเขาสั่งเขาเขาเขาสั่งพอเช่ไปแล้วเขาก็รอรถอยู่อีกสองเดือนก็ได้ได้พอเช่คันใหม่มา เขากรี๊ด แม่เพราะกลัวหรือเปล่าไม่นะ พอพี่เพชรยืนหันไป bye bye กับทุกคนหลังฮอคือเสียงกรี๊ดแบบถล่มมาก โอ้โหแบบ so I'm happy มากๆ thank you everyone นะ แล้วก็ so I I never think I have to I don't know how to say thank you to everyone but I'm happy มากๆ tonight อ่ะ ใช่แล้วก็นอนไม่หลับมากๆ เพราะว่า sad จริงๆกับนิโคลีนแล้วก็เชื่อไหมว่าไม่ไม่อยู่รอถ่ายรูปกับนิโคลีนเลยนะ เพราะว่าพี่เพชรน่ะอยากจะรอนะ แต่คนมันเข้ามารุมพี่เพชรเยอะจริงๆ จนไม่สามารถยืนรอนิโคลีนได้ แล้วพี่เพชรเป็นคนที่ไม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 ่มั่นใจเลยจริงๆ คนมายืนรอพี่เพชรแบบเยอะมากจนพี่เพชรไม่สามารถรอนิโคลีนจนงานเลิกได้ พองานในหอจบพี่เพชรเดินออกมาทะลุประตูเท่านั้นแหละทุกคนยืนรอแบบถ่ายรูปกับพี่เพชรเยอะมาก จนพี่พลเดินไปถึงลิฟต์แล้วว่าพี่เพชรยังเดินไปไม่ถึงเลยอ่ะเพื่อนๆเข้าใจความหมายใช่ปะคือไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปคนนี้เอาเป็นว่าสำหรับนิโคลีนเดี๋ยวเราก็ต้องได้เจอกันตามงานอื่นๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะประกบให้แล้วกันนะคะ นาตาลีเกโบราพี่เพชรพูดชื่อผิดใช่ไหมพี่เพชรน่ารักแหละ ก็หยอกเพราะแกเป็นคนพูดจาสนุกขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ สงสารนิโคลีน โอ้ยชี ตอนที่ประกาศผลชีไม่ร้องเลยนะ ชีไม่มี feel sad เลยนะ ชียังคงยิ้ม ตอนที่แอนนาเสือรับรางวัลอยู่อ่ะ ชียังยิ้มเพื่อที่จะรอเข้าไปรับรางวัลเชื่อปะชีโซเป็นผู้หญิงที่แบบเนี่ย strong มากๆแล้วอ่ะเมื่อกี้พูดถึงตัวอย่างที่ดีของแอนนาเสือไปแล้วตัวอย่างที่ดีของนิโคลีนนี่คือ ชีเป็นคนที่สอนให้ทุกคนรู้ว่าคนเราไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน มีประวัติเลอค่าแค่ไหนสุดท้ายแล้วไม่ควรที่จะหยุดพัฒนานั่นก็เป็นอีกหนึ่ง inspire ที่ได้จากนิโคลีนแล้วก็สอนให้เรารู้จักการ fair game รู้จักแพ้รู้จักชนะ พี่เพชรก็เชื่อว่านิโคลีนต้องมั่นใจในตัวเองมากๆตอนที่จับมือว่ายังไงฉันก็มงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันเชื่อไหมแอนนาเสือตอนจับมือชีไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะชีชีคิดแบบยังไงก็นิโคลีน แต่สุดท้ายเป็นเป็นเป็นน้องแอนนาโอ้ยมันเลิศมากมันเป็น feel มันเป็นแล้วพี่เพชรอยู่ติดเวทีเลยเข้าใจปะคือมัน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  มันพูดไม่ออกอะแต่ก็ต้อง respect ใช่ค่ะ ไม่ตายไหมขอบคุณค่ะ ชีลองหนึ่งโลกแล้วสุดชีวิตแล้ว คิดว่าประกวดเอาโปรไฟล์ yeah I ก็ think so แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้จะมีคนรักนิโคลีนขึ้นอีกเยอะมาก ชุดราตรีนิโคลีนสวยมากขอชมน้องวีระเลยนะคะ วันนี้มีโอกาสได้คุยกับทีมของคนที่ทำชุดด้วยกับนิโคลีนไม่ว่าจะเป็นชุดรอบ prelim แล้วก็ชุดรอบนี้เขาน่ารักมากๆเขาเดินมาหาพี่เพชรพี่เพชรขอบคุณนะที่ชมชุดนี้ก็คือพี่เพชรบอกว่าก็ต้องชมปะใครจะสาบก็สาบไปเพราะพี่เพชรมองแล้วว่าชุดราตรีสวยจริง ๆ และวันนี้ชุดราตรีของนิโคลีนก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่มีพร่องเลย แล้วก็แอนนาเสือก็ชุดสวยมาก สีแดงส่งน้องมาก ปากสีแดง ส่งให้น้องดูดูออร่า พี่เพชรคิดอย่างนี้นะคะทำไมเขาถึงเลือกแอนนาเสือปีนี้ story ไม่ได้แตกต่าง แต่ความเป็น new begin ชีได้ไง แล้วหน้าชีก็บาร์บี้ออกไปทางแนวบาร์บี้ ซึ่ง Universe Thailand อ่ะยังไม่ค่อยได้ส่งดาราที่หน้าบาร์บี้แบบนี้ใช่ไหมล่ะก็จะเป็นผู้หญิงแบบ feel แบบลูกครึ่งหน้าไทยอ่ะลองส่งแอนนาไปซีเพราะปีนี้หน้าชีเป็นบาร์บี้อะไรเงี้ย ก็ก็ต้องตามนั้นค่ะ ก็ต้องยอมรับการตัดสินใจนะ ทุกคนค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็สมควรที่ทุกคนจะต้องพักผ่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาพูดคุยแล้วก็ฟังพี่เพชรเมาท์มอยในวันนี้ขอให้ทุกคนนะเอ่อ move on นะคะ ใครที่เชียร์นิโคลีนก็ move on แล้วก็หันไปเอ่อเป็นกำลังใจกับแอนนาในการพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อที่จะไปประกวด เอ็ม ยู นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งจริง ๆนะคะ เจอพี่เพชรตัวจริงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ได้ที่งานประกวดปลายปีนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเวทีที่พี่เพชรได้ถูกรับเชิญนะคะ เวทีนี้คือเวทีที่ต่อไปคือเวทีพี่เพชรได้ถูกรับเชิญไปเป็น guest นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยปลายปีนี้นะคะ ที่มิสเอ่อยังไม่พูดชื่อเวทีแล้วกันเนาะเอาว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนกรุงเทพพี่เพชรจะกลับมาอีกแน่นอนพร้อมกับการปรากฏตัวนะคะที่ดีกว่านี้ แล้วก็สัญญาว่าจะทำการบ้านให้ดีกว่านี้ ก็คราวหน้าก็ต้องช่างหน้าช่างผมต้องมาละ แล้วก็ชุดก็ต้องให้มันเวอร์กว่านี้ จริงๆวันนี้ตั้งใจใส่ชุดนี้นะคะ มีชุดบีสปอนเหลืออีกหลายท่านมากที่ไม่ได้เอาชุดเขามาใส่ แต่ว่าต้องขอบคุณชุดนี้ที่มันทำให้เราดูแบบเหมือน feel แบบเหมือน feel คุณน้ำตาลชาลิตาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ในงานวันนี้เราโดดเด่นมากไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนคนมองเราทั้งงานนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะ พี่เพชรน่ารักทัศนคติดี ขอบคุณมากๆนะ วันนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับ เอ็ม ยู ที เอ่อ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เดี๋ยวเราตามติดกันกับน้องแอนนากับ เอ็ม ยู สองพันยี่สิบสอง เพชรรักทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ